แอฟขอบคุณอดีตสามีไม่พาลูกเจอแมทภีรนีย์เรียกได้ว่านักแสดงสาวแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญคุณแม่คนสวยได้ให้สัมภาษณ์ถึงโมเมนต์น่ารักน่ารักกับลูกสาวน้องปีใหม่พร้อมทั้งถามถึงเรื่องอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์มีความคิดอยากแต่งงานอีกครั้งกับแมทภีรนีย์หลังๆปีใหม่เขาดูเป็นสาวหวานบ่อยขึ้นเป็นวาระโอกาสค่ะเพราะว่าในชีวิตประจำวันเขาไม่ได้เป็นแบบนี้ค่ะปกติเขาคึกคักมากแต่ว่าถ้าเป็นวาระโอกาสก็เป็นไปตามวาระโอกาสค่ะวันแม่ปีนี้คาดหวังอะไรขนาดไหนพูดง่ายๆนะลูกนะให้แม่พูดน้อยลงแค่นั้นก็พอแล้วความจริงก็คือหนูเป็นเด็กดีอยู่แล้วทุกวันนี้เรามีความสุขกันอยู่แล้วราบรื่นดีทุกวันนี้แอฟมีความสุขมากๆอยู่แล้วสิ่งต่างๆที่น้องเปลี่ยนไปตามพัฒนาการตามระบบเช่นเดี๋ยวนี้มีการโต้เถียงและมีเหตุผลของตัวเองมากขึ้นแม่ก็ต้องพูดมากขึ้นซึ่งเอาง่ายๆเหมือนเราก็ต้องพูดยากขึ้นค่ะต้องอธิบายเยอะแต่ว่าเรื่องนี้เราแม่ลูกจะต้องผ่านมันไปด้วยกันได้ค่ะก่อนหน้านี้สงกรานต์ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องแมทว่ามองไปถึงเรื่องแต่งงานหลายคนห่วงความรู้สึกเราขอบคุณที่เป็นห่วงความรู้สึกค่ะแค่นั้นตอบอะไรไม่ได้ล่าสุดสงกรานต์ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าตัวเขาก็ยังไม่กล้าพาน้องไปเจอแมทเพราะเกรงใจแอฟตัวเราเองสะดวกไหมถ้าเขาเจอกันอันนี้คือสิ่งที่คุณสงกรานต์พูดใช่ไหมคะขอบคุณมากๆเลยค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ดีสิ่งหนึ่งที่คุณพ่อจะนึกถึงความรู้สึกลูกขอบคุณเขามากๆแสดงว่าเขาแคร์ความรู้สึกลูกอึดอัดไหมเวลามีข่าวถึงฝ่ายนู้นคนต้องพุ่งมาถึงที่เราตลอดจริงๆเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยแล้วเพราะภาพมันก็เห็นชัดเจนทุกวันนี้มีความสุขมากกับลูกแล้วก็งานเพราะตอนนี้เราก็มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตหลายอย่างได้เห็นข่าวไหมเห็นบ้างทุกวันนี้ก็ทำงานทุกวันและออกมาเจอผู้คนมากมายปฏิเสธไม่ได้ว่าจะไม่ทราบข่าวหรืออะไรแต่แอฟไม่มีความเห็นค่ะอย่างที่บอกตอนนี้อยู่ในฐานะคุณพ่อคุณแม่ที่ดีของปีใหม่แล้วแต่ชีวิตใครชีวิตมันหมายถึงว่าเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกันแล้วแล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์จะออกความเห็นใดๆมีข่าวว่าถ้าอีกฝั่งหนึ่งอยู่เราก็จะต้องโทรเช็คตลอดเวลาน้องปีใหม่ไปหาคุณพ่อหรือคุณปู่ไม่ต้องโทรเช็คค่ะเพราะปีใหม่อยู่กับพี่เปิ้ลตลอดเวลาพี่เปิ้ลเลขาดูแลให้ตลอดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะถามคือไปทำอะไรกันที่ไหนไม่ใช่ตลอดเวลาแค่เป็นห่วงเท่านั้นเองส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ถามเพราะไปกับพี่เปิ้ลเราไว้ใจพี่เปิ้ลอยู่แล้วในการดูแลไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนกิจกรรมอะไรพี่เปิ้ลก็ดูแลน้องดีที่สุด